สวัสดีวันพุธที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮียทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้อย่าลืม แอดไลน์กันไปด้วยนะครับ แอท เค เอ ดับเบิลยู ไอ เอ็น เก้าเก้า แอดไปรับทีเด็ดฟุตบอลฟรีกันได้ทุกวันครับ มากันที่ หนึ่งคู่คัดเน้นๆประจำค่ำคืนวันนี้ไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่เวลาตีสามสิบห้านาทีครับ เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครับ ท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับ เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลครับ ไปดู head to head คู่นี้กันก่อนนะครับ เจอกันมาฤดูกาลที่แล้ว เป็นทางด้านเอเวอร์ตันทำผลงานได้ดีกว่านะครับ เล่นที่บ้านเอเวอร์ตันเนี่ยเสมอกัน สองสอง แต่ไปเล่นที่แอนฟิลด์นะครับ บ้านลิเวอร์พูลเนี่ยเอเวอร์ตันบุกไปเอาชนะได้ สองศูนย์ นะครับ มาดูผลงานของเอเวอร์ตันกันบ้างนะครับ สามนัดหลังสุด เสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ มีเสมอท็อตแนมฮอสเปอร์ในบ้านนะครับ ศูนย์ศูนย์ นะ บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง สามศูนย์ เลยนะครับ ล่าสุดนี้ก็บุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดนะครับ หนึ่งศูนย์ ยิงประตูไม่ได้มา สาม นัดติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับเอเวอร์ตัน ส่วนทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลครับ สาม นัดหลังสุดรวมทุกรายการชนะรวดเลยนะครับ มีชนะอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกนะครับ สี่ศูนย์ เอาชนะปอร์โต้ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ สองศูนย์ แล้วก็มีชนะเซาท์แฮมป์ตัน สี่ศูนย์ นะครับ สามนัดล่าสุดคลีนชีทนะครับ ด้วยการเล่นในบ้านนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะ เออสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ มาดูตารางคะแนนกันบ้างครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่สามนะครับ ลงเล่นไป สิบสาม นัดมี ยี่สิบแปด คะแนน ส่วนทางด้านเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่ สิบสี่ นะครับ ลงเล่นไป สิบสาม นัดมี สิบห้า คะแนนนะครับ ไปดูความพร้อมของตัวผู้เล่นวันนี้กันบ้างครับ เอเวอร์ตัน ของกุนซือราฟาเอลเบนิเตสนะครับ วันนี้มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเลยนะครับ เยอรี่มิน่า อังเดโกเมส โดมินิกไคเวิร์ตเลวินนะครับ ทอมเดวิด หมดสิทธิ์ลงสนามครับ เจ็บหมดเลยนะ รวมไปถึงเมสันโฮเกตด้วยนะครับ ที่ติดโทษแบน ส่วนทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลครับ โรเบโตฟิมิโน นาบิลเกตา ฮาวิเลียตนะครับ เคอร์ติสโจน โจโกเมส พวกนี้เจ็บหมดเลยนะครับ หมดสิทธิ์ลงสนามนะ วันนี้ สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมก็ จะมีประมาณนี้นะครับ ทางด้านเจ้าบ้านนะ เอเวอร์ตันก็หน้าเป้าเป็นริชาร์ลิสันนะครับ แล้วก็หน้าต่ำเป็นอเล็กอีโวบี้นะครับ ส่วนแดนกลางก็มีอับดุลายดูคูเร่นะครับ จับคู่กับอารันนะครับ แผงหลังก็มี ไมเคิลคีนนะครับกับเบนกอฟฟี่นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับส่วนลิเวอร์พูลครับก็มีโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับนำทัพ นะดิโอโกโจต้าครับนี่กำลังฮอตเลยนะครับพร้อมลงสนามนะรวมไปถึงซาดิโอมาเน่นะครับแดนกลางก็มีฟาบินโญนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะดิเอโก้คันตาล่านะครับแผงหลังก็มีโจเอลมาติปเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนฟานไดแล้วก็แอนดรูโรเบร์ตสันนะครับผู้รักษาประตูก็เป็นอลิซงเบเกอร์นะครับวันนี้ ต้องบอกเลยว่าเดือดแน่นอนสำหรับศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับเรทราคาวันนี้เปิดมาให้ลิเวอร์พูลเป็นต่อค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะต้องยิงถึงสองประตูนะถึงจะเฮเต็มนะครับลูกควบนะเออเฮียมองดูแล้วว่าน่าลองเอเวอร์ตันนะครับถึงฟอร์มเอเวอร์ตันจะไม่ดีแต่ ในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ทีไรเนี่ยเอเวอร์ตันสู้ขาดใจตลอดนะครับแล้ววันนี้เป็นการคุมทัพเจอทีมเก่าของตัวเองด้วยนะครับสำหรับราฟาเอลเบนิเตสนะวันนี้อยากให้ลองไปที่เอเวอร์ตันครับตัวเดียวเน้นๆจัดไปครับบอลลองวันนี้ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้ลุ้นเชียร์บอลคืนนี้กันให้สนุกโชคดีเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ